เดอร์ ผู้จูหมายเลข5ครับโคชื่อวันใหม่กนกทิพย์ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ และผู้จูหมายเลข6ครับโคชื่อมังกรขาวธนวัฒน์ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ครับในครั้งนี้ครับก็มีโคสองตัว3ตัวนะครับ จากสุรินทร์2ตัวนะครับจากศรีสะเกษอีกหนึ่งนะครับถือว่าสุรินทร์นี่ก็ จากทัพใหญ่นะครับมารับศึกนะครับเพราะว่านี่คือศึกในบ้านนะครับน้อยกว่านี้ได้อย่างไรนะครับ เพราะว่าสุรินทร์เองก็ต้องถือว่าเป็นถิ่นของ ลูกผสมชาโลเล่นะครับก็ได้รับความนิยมค่อนข้างเยอะนะครับจากเกษตรกรในพื้นที่ ของฝรั่งเศสนะครับการปฏิบัติบางอย่างอาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่เราเคยคุ้นเคยมาตลอดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตทำความเข้าใจกับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เคารพ พี่น้องเกษตรกรแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับ อาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราเคยปฏิบัติมาในคราวก่อนนะครับก็ต้องบอกว่านี่คือมาตรฐาน จากฝรั่งเศส
Vous avez peut-être remarqué, j'ai hésité un certain moment sur deux taureaux.
ครับสำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตำแหน่งที่3นะครับบอกว่าก็จะมีหลายๆลักษณะที่นะครับยังเสียเปรียบโค้ที่หนึ่งตำแหน่งที่2นะครับ
Le taureau numéro 5 que je mets en troisième position présente un très très bon développement squelettique.
ครับซึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่โค้ตัวนี้นะครับหมายเลข5นะครับเป็นโค้ที่มีลักษณะการพัฒนาของขนาดกระดูกโครงสร้างนะครับที่ค่อนข้างที่จะแสดงออกมาได้ดีนะครับ
Et le squelette est génétiquement très dur à porter.
ครับซึ่งท่านก็บอกว่านะครับในแง่ของการถ่ายทอดลักษณะของพันธุกรรมของโครงสร้างนะครับถ้าหากว่าเป็นโคที่มีลักษณะความไม่ถูกต้องของโครงสร้างหรือมีโครงสร้างไม่ดีนะครับเป็นลักษณะพันธุกรรมอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะแก้ยากนะเพราะฉะนั้นโคที่แสดงลักษณะของโครงสร้างนะครับลักษณะของพันธุกรรมของโครงสร้างที่ดีเนี่ยนะครับถือว่าเป็นโคที่มีพันธุกรรมที่ค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีนะครับ
Mais c'est un taureau et c'est un animal qui est censé laisser derrière lui beaucoup de veaux, et ce qui le pénalise, c'est son manque de viande.
ครับแต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับในการที่จะเป็นพ่อโคนะครับท่านก็มองว่านะครับเขาจะต้องทำงานในการถ่ายทอดไปหาพันธุกรรมนะครับให้กับในรุ่นลูกนะครับในการผสมกับแม่โคนะครับหลายๆตัวในอีกหลายช่วงรุ่นฉะนั้นสิ่งสำคัญนะครับที่โคตัวนี้ยังต้องการเพิ่มเติมอยู่นะก็คือในแง่ของลักษณะนะครับของการบรรจุมัดกล้ามเนื้อการสนองของมัดกล้ามเนื้อที่อยากจะให้มีเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อจะสามารถถ่ายทอดลักษณะของมัดกล้ามเนื้อเนี่ยไปยังรุ่นลูกที่ดีได้ด้วยนะครับ
Félicitations à l'éleveur.
ก็แสดงความยินดีกับท่านเจ้าของวัวนะครับ
Dans la philosophie, faut que tu trouves là, bon, là je bouge plus. Dans la même philosophie pour un futur reproducteur, donc un animal qui est censé être beaucoup, beaucoup de veaux, le numéro 2, pas le numéro 2, le numéro 4 présente une bien meilleure harmonie, un bien meilleur équilibre entre la viande et le squelette.
ครับสำหรับหมายเลข4นะครับซึ่งก็ท่านได้ตัดสินให้ได้ตำแหน่งที่2นะครับในคลาสนี้นะครับก็จะเป็นโคที่นะครับมีความได้เปรียบกว่าในโคที่ได้ตำแหน่งที่3นะครับในแง่ของความสมดุลนะครับที่กลมกลืนระหว่างความแข็งแรงนะครับความถูกต้องขนาดโครงสร้างนะครับแล้วก็ยังมีลักษณะการบรรจุของมัดกล้ามเนื้อนะครับที่มีความเหมาะสมกับขนาดโครงสร้างของเขานะครับซึ่งอันนี้ท่านก็บอกว่าเป็นลักษณะที่ค่อนข้างจะสำคัญในการที่จะถ่ายทอดลักษณะของพันธุกรรมของทั้งโครงสร้างที่ดีและมัดกล้ามเนื้อที่ดีไปสู่รุ่นลูกนะครับ
Ces aplombs sont solides et l'animal est bien plus expressif au niveau de la tête.
ครับนอกจากนี้นะครับหมายเลข4นะครับโคหมายเลข4เนี่ยยังเป็นโคที่มีลักษณะโครงสร้างนะครับของกีบของขานะครับที่มีความแข็งแรงนะครับลักษณะนะครับบริเวณหัวใบหน้านะครับมีลักษณะของความเป็นพ่อโคและแสดงลักษณะนะครับของโค พันธุ์ชาโลเล่ออกมาได้ดีด้วยนะครับ
Félicitations,
ครับ แสดงความยินดีกับท่านเจ้าของด้วยครับ
Entrée de jeu, vous pouvez apprécier la qualité du dressage de l'animal. Marche très bien.
ประการแรกเลยนะครับสำหรับโคหมายเลข6นะครับที่ท่านได้ตัดสินได้ที่หนึ่งนะครับท่านบอกว่านะครับเป็นโคที่ แสดงถึงลักษณะนะครับของความแข็งแรงของกระดูกโครงสร้างออกมาได้ดีมากนะครับรวมถึงนะครับท่านเจ้าของนะครับ breeder นะครับฝึกวัวตัวนี้ออกมาได้ค่อนข้างที่จะมีความพร้อมนะครับทำให้เขาสามารถที่จะนำ present ตัวเองได้ค่อนข้างดีมากนะครับ
Qui présente lui aussi un bon équilibre entre le et la viande.
นอกจากนี้ยังเป็นโคที่นะครับมีความสมดุลนะครับความแข็งแรงของโครงสร้างนะครับที่มีความสมดุลกับลักษณะการบรรจุนะครับของมัดกล้ามเนื้อนะครับตลอดช่วงลำตัวที่ค่อนข้างจะแสดงออกมาได้ดีนะครับแล้วก็การเดินในสนามเนี่ยนะครับค่อนข้างจะเดินได้ smooth นะครับ
Sans excès d'os au niveau de la finesse et avec un format bien supérieur aux deux autres concurrents.
ซึ่งถ้า เทียบกับ อีก2ตัวในคลาสนี้นะครับที่2ที่3นะครับท่านจะเห็นในแง่ของนะครับ ความลึกความหนานะครับตลอดช่วงลำตัวโคตัวนี้ค่อนข้างจะแสดงออกมาได้ดีรวมถึงนะครับเป็นโคที่มีขนาดนะครับของกระดูกนะครับที่แสดงออกมาได้ดีมากนะครับ นอกจากนี้นะครับมีขนาดกระดูกโครงสร้างที่ดีแล้วนะครับยังเป็นโคที่นะครับมีขนาดโครงสร้างที่ท่านมองว่านะครับเหมาะสมนะครับกับลักษณะนะครับของการบรรจุของมันความเนื้อของเขาซึ่งจะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงลักษณะทางเศรษฐกิจในแง่นะครับที่จะได้นะครับปริมาณนะครับก็เรียกเป็นลักษณะของการคลาสยิวหรือการที่จะได้ผลผลิตเนื้อนะครับในสัดส่วนที่นะครับมีความเหมาะสมนะครับสำหรับโคที่มีลักษณะโครงสร้างความสมดุลระหว่างมัดกล้ามเนื้อและกระดูกแบบนี้นะครับ
Félicitations.
ครับก็ยินดีกับท่านเจ้าของด้วยครับขอบคุณครับ
ครับก็กรรมการท่านที่อ่านผู้ดูหมายเลข6นะครับโคชื่อมังกรขาวจากธนวัฒน์ฟาร์มจังหวัดสุรินทร์ เป็น class winner นะครับลำดับ